มาแล้วนะคะพี่ๆคลิปอัพสต็อกอีกแล้ว อันนี้เราอยู่ที่คลังลับโกดังสามของเพชรยนต์นะคะ สต็อกรถตู้มีให้เยอะมากๆเลย หลังจาก อี พี หนึ่งไปแล้วนะคะ อี พี สองมาแล้วค่ะ ใครอยากชมนะคะ ตามมาดูต่อกันเลยค่ะ หารถตู้ใช้งานที่รับรองคุณภาพการันตีโครงสร้างได้เนี่ยต้องอย่าลืมนึกถึงมิกกี้แวนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ อีกเช่นเคย วันนี้มาเจอกันกับมิกกี้ มิกกี้เพชรยนต์นะคะ หรืออยู่กันในช่องมิกกี้แวนอัพสต็อกรถตู้มากันอีกแล้วค่ะพี่ๆ อี พี สอง มาฝากพี่ๆแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่คลังลับเพชรยนต์โกดังสามเอาไว้สต็อกเก็บรถเข้าใหม่ รถตู้ที่จอดอยู่ต่อหน้าพี่ๆตอนนี้นะคะ มีประมาณ ยี่สิบ คันเลย ที่ตั้งขายอยู่ตรงนี้นอกจากสาขาใหญ่ที่พาพี่ๆไปดู อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็วันนี้อยากจะพาพี่ๆมาชมคลังรถตู้ ก่อนเข้า high season ใครกำลังมองหารถไว้ไปใช้งานไปวิ่งงานอยู่เนี่ย ที่นี่มีให้เลือกมากกว่า เจ็ดสิบ คันเลย สต็อกรวมทั้งหมดของเราตอนนี้นะคะ มีทั้งตัวเบาะหนัง วี ไอ พี สามแถว หรือเป็นเบาะผ้าสี่แถวนะคะ แล้วก็มีเป็นกึ่ง วี ไอ พี ด้วย แต่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเป็นกึ่ง วี ไอ พี เนี่ยมาไวไปไวมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูสต็อกคร่าวๆนะคะสำหรับรถที่ตั้งอยู่ตอนนี้นะเนี่ย แถวยาวไปสุดลูกหูลูกตาตรงนั้นเลยค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กว่าคันเลยนะที่พี่ๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสเปครถ บางคันนี่เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะ รถของเรานะคะที่เพชรยนต์ส่วนใหญ่เป็นรถหน่วยงานปลดระวาง ก็จะมีสต็อกเยอะๆแน่นๆเลย ตอนนี้ก็จะเป็นรถปี สิบเจ็ด สิบแปด เห็นดูคันนี้ค่ะ ป้ายสคบมีทุกใบนะ คุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ไม่เอาเปรียบกันแน่นอน ทุกคันมีที่มาที่ไปสำเนาเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะ รถปี สิบแปด เป็น commuter สามจุดศูนย์ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็เลขไมล์แค่แสนเจ็ดเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวเบาะหนังสามแถวใหญ่ๆไปเลย เป็นเบาะกัปตันซีทนะ เดี๋ยวให้ดูป้ายทะเบียนกันสักนิดนะคะ นี่เลย เผื่อใครสนใจนะคะ แคปไปได้เลยนะ รถปี สิบแปด ไมล์ หนึ่งแสน ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้เบาะหนังสามแถว วี ไอ พี นะคะ เอ้ย ขออภัยค่ะ กัปตันซีท แล้วก็ไปต่อกันนะคะ ด้านข้าง คันนี้ อันนี้มิกกี้ลองเสียบกุญแจไว้เผื่อจะมาเปิดให้พี่ๆดูภายในรถกันนะคะ อันนี้เป็นเบาะสี่แถวนะ ป้ายทะเบียน เดี๋ยวพาไปดูป้ายทะเบียนก่อน นี่เลยค่ะ ป้ายทะเบียนฮอนกฮูกสฤษีเก้าเก้าหนึ่งสองนะคะ คันนี้เป็นรถปี สิบเจ็ด ค่ะ เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน กิโลนิดๆเท่านั้น commuter สามจุดศูนย์ เบาะสี่แถวนะคะ อันนี้เป็นเบาะผ้าสี่แถวนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางค่ะ พี่ๆ ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน ตรงตามนี้แน่นอน เพราะว่าที่นี่ทุกคันเลขไมล์หลักหมื่นบอกหมื่น เลขไมล์หลักแสนบอกแสนนะ เราไม่ จกตากันแน่นอนไม่มีรถย้อมแมวนะคะ เรื่องโครงสร้างก็การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่นี่ไม่มีรถพลิกคว่ำชนหนักตีลังกากลับสีกอไม้มาอย่างแน่นอนค่ะ สภาพภายในรถนะคะ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะพี่ๆ มีติดเครื่องเสียงมาให้แล้ว แล้วก็ นี่เลย เลขไมล์ตามที่เห็นเลยค่ะ ตรงตามเรือนไมล์เลย แปดหมื่นสี่พัน กิโลนิดๆ อตีไป แปดหมื่นห้าพัน เพราะมัน สี่พันเก้าร้อย แล้วเนาะ ราคาดีมากเลย อย่างที่เห็นไปในใบสคบนะคะ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าเป็นป้ายแดงเนี่ยก็ล้านไปล้านกลางๆเลยนะ ล้านสามใช่ไหม ถ้าเป็นป้ายแดงตอนนี้ แล้วก็รถตัว commuter รุ่นปี สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย ข้อดีของเขานะคะ คือทรงหลังคาสูง นี่ ดูกว้างขวางนะคะ แล้วก็ภายในห้องผู้โดยสารสะอาดสะอ้านมากเลย เดี๋ยวพาไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันนะ อันนี้ก็ให้ดูกันคร่าวๆนะคะ รถคันนี้ รถปี สิบเจ็ด ไมล์แค่ แปดหมื่นสี่พัน เท่านั้น มาดูด้านในกันต่อเลยดีกว่า เปิดคันนี้ไว้ให้ดูแล้ว มาค่ะ พี่ๆค่ะ ดูเส้นสันด้านข้าง เห็นไหม ไม่มีรอยบิดเบี้ยวคดงอเลยนะ ลวดลายเนี่ย เส้นตรงเส้นคงวานะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มประตูแก้มข้างเลย อ่ะ อันนี้อาจจะยังเก็บงานไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะรถที่นี่ยังเป็นรถที่ไม่ได้พร้อมตั้งขายนะ ยังปรับสภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่จะให้ดูคร่าวๆนะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ อันนี้ก็คือหลังคาสะอาดสะอ้าน พัดลมเต็ม อย่างนี้เลยนะ ตัวห้องผู้โดยสารแล้วก็ตัว เม็ดอาร์ค เห็นไหมคะ ตัวเม็ดอาร์คก็เรียงตัวสวยอย่างนี้เลยนะ นี่สีเดิมนะคะ ไม่ได้ ไปทำการกลับสีมา แล้วก็โครงสร้างเนี่ยแน่นอน มีจุดเม็ดอาร์คให้เห็นนะคะ รูกลมๆ คมๆ สวยๆ แบบนี้ รอบคันเลยค่ะ เรื่องคุณภาพการันตีได้เลย ประวัติเช็คได้นะคะ เพราะว่าเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะ ดูได้ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลย หัวน็อตคันนี้ สวยงามค่ะพี่ๆ ไม่มีการขยับเลย สำหรับคันนี้นะ โครงสร้างดีใช้ได้ทีเดียว ทุกคันเลยแหละ จริงๆ อยากให้พี่ๆเข้ามาชมด้วยตัวเองนะคะ ถ้าใครสะดวกเข้ามานะ มิกกี้แนะนำเลยอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ เดี๋ยวขออภัย มันไม่โฟกัสนะ แต่ว่ากระจกเป็น part เดิมอยู่นะคะ เข้ามาได้นะคะที่บริษัทเสรีไทยนะคะ อาณาจักรเพชรยนต์ของเรารถสต็อกมากกว่านะ รวมๆทั้งหมดคือ สี่ร้อย กว่าคันเลยนะคะ แค่รถตู้ก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าคันแล้ว ส่วนใหญ่เป็นโฉมหน้ากันดั้มรถปี สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางข้อดีคือเขา maintenance ดูแลเข้าประวัติศูนย์ตลอดระยะการใช้งานเลย คันนี้ฮอนคูกออ่าง สองเก้า สามสาม รถคันนี้เป็นปีอะไรเอ่ย ไปดูป้ายสคบกันต่อเลยค่ะ คันนี้เป็นรถปี สิบเจ็ด นะคะ ตัว commuter สามจุดศูนย์ เลขไมล์แสนเดียว เลขไมล์แสนอีกแล้ว ไม่ แปดหมื่น ก็แสน มันก็จะมีเลขไมล์สูงไปอีกนะ แต่ว่าอันนั้นก็จะราคาถูกไปหน่อย แต่อันนี้ก็คือให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่ารถของเราประมาณนี้เลย เลขไมล์แสนต้นๆ แล้วคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสามแถว เป็นเบาะกัปตันซีทไปนั่นเอง กระจกกระจกเป็นปรับไฟฟ้านะคะ รถหน่วยงานปลดระวางเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นปีละล็อตนะคะ พี่ๆ เรื่องรถคุณภาพดีเนี่ย เดี๋ยวขออภัยยังไม่ได้ปลดล็อกรถ เรื่องคุณภาพรถเนี่ย ถ้าใครมองหาอยู่นะคะ ถึงจะแบบสเปครถเดิมๆนะ ไม่ได้แต่ง วี ไอ พี จ๋านะคะ แต่เรื่องโครงสร้างนี่ไม่แพ้ใครแน่นอน เพราะว่าเราเป็น dealer เกรด A นะคะ พี่ๆคะ มีสิทธิ์เลือกรถนะ ไม่ได้เป็นรถเกรด B เกรด C นะ เราเลือกแต่คัดสรรแต่เลือกรถ <coughs> ขออภัยค่ะ รถเกรด A มาทั้งนั้นเลย อืม ได้ของดีไปแน่นอนมาที่นี่นะคะ มาถึงที่ไม่ต้องกังวลใจเลยว่ารถจะไม่มีที่มาที่ไปนะเนี่ย อย่างคันนี้ สภาพเบาะนะคะ เบาะสามแถว เบาะหนังกัปตันซีทแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้ไปเลย เบาะไม่มีชำรุดสูญหายคันนี้นะคะ ด้านข้างติดผ้าม่านมาให้แล้วรอบคันนะคะ พร้อมกับบุหนังไปแล้วเรียบร้อย มีนี่ตัวช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ด้านบน สูงเลยค่ะ ดูสูงดูโปร่งนะ ข้อดีของตัว commuter ปี สิบเจ็ด สิบแปด แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวใหม่ๆก็ข้างบนหลังคามันจะแคบลงไปอีกนะ แต่คันนี้คือโอเคเลยค่ะ พี่ๆ สติกเกอร์ต่างๆ ยังมีอยู่ครบนะคะ เครื่องยนต์ commuter สามจุดศูนย์ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเครื่องยนต์ วัน เค ดี นะ มันวิ่งได้ไกลมากๆเลย ถ้า maintenance ดูแลรักษาดีๆ เขาเคลมเลยว่ามันวิ่งได้ถึงล้านกิโลเลยนะคะ พี่ๆ สวยงามมากๆ คันนี้รถปี สิบเจ็ด ไมล์แสนหนึ่ง เบาะสามแถว วี ไอ พี นะคะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูป้ายทะเบียนกันอีกทีหนึ่งเผื่อพี่ๆจะแคปไว้แล้วก็แอดมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะว่าน้องมิกกี้คันนี้ยังอยู่หรือเปล่าพี่สนใจคันนี้ อยากทราบยอดจัด อยากรู้รายละเอียดรถเพิ่มเติมนะคะ แคปแล้วก็แอดไลน์มิกกี้มาเลย ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ ศูนย์หกห้า หกศูนย์สอง หกสองเก้าห้า ได้ทั้งโทรแล้วก็แอดไลน์ในเบอร์เดียวกันเลยค่ะพี่ๆคะ อย่าช้านะ สต็อกนี้นะคะ ถ้ารออีกทีรถหน่วยงานปลดระวางเนี่ย ปีหน้ากันไปเลยนะ ถ้าจะได้รถล็อตใหม่มา แล้วก็ที่เป็นคุณภาพแบบการันตีแบบนี้ แต่แต่แต่ทุกครั้งนะคะ ที่เราคัดรถมาเราก็จะรถคัดสรรแต่รถดีๆมาอยู่แล้ว อย่างคันนี้ อันนี้ก็เป็น วี ไอ พี สามแถว เช่นกัน ด้านใน กว้างขวางติดผ้าม่านมาให้แล้ว มี ตัวทุบกระจกนิรภัยนะคะ แล้วก็ภายใน ดูดีค่ะพี่ๆค่ะ เบาะทั้งสามแถวนะ ไม่มีชำรุดเสียหายโครงสร้าง ตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ นี่รางน้ำนะคะ เห็นตะเข็บเม็ดอาร์คชัดเจน อ่า นี่เลย แพนมาให้ดูนะคะ รอบโดยกว้างแบบนี้ คันนี้ก็สวยงามค่ะ อันนี้เดี๋ยวมิกกี้จะจับมาถ่ายแยกให้ติดอีกต่างหากนะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนอะไรเอ่ย ไปดูกันต่อเลยค่ะ คันนี้ป้ายทะเบียนฮอนกฮูกออ่างสองเก้าศูนย์สอง ถ้าพี่ๆอยากดูรายละเอียดเต็มๆนะคะ เต็มๆของตัวนี้เฉพาะคันนี้ เดี๋ยวไปติดตามต่อในคลิปต่อไปของมิกกี้นะคะ เลขไมล์แสนหนึ่ง รถปี สองพันสิบแปด ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เกรดเฉลี่ยนะคะ ราคากลางๆประมาณนี้เลย เจ็ดแสน ปลายๆถึง แปดแสน ต้นๆ และเป็นรถปี สิบเจ็ด สิบแปด ที่ประวัติมีที่มาที่ไปเช็คได้หมดเลย ตัวยอดจัดนะคะ รถตู้ถ้าเครดิตดีนะคะ สามารถอัพยอดจัดได้เต็มนะ พนักงานสลิปเงินเดือน มีฐานเงินเดือน มีเครดิต อันนี้สบายๆเลยค่ะ หรือถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ อยากจะเอาไปต่อยอดเอารถไปวิ่งงาน รับส่งผู้โดยสาร หรือจะเป็น campervan เองเนี่ย make ได้หมดเลย ไม่ใช่ make สิ เขาเรียกว่าเอาไปทำได้ เพราะช่วงนี้ campervan ฮิตกันมากๆเลยนะคะสำหรับที่นี่ นี่ คันสีขาวคันนี้ก็มี คันนี้นะคะเป็นรถตู้ฮอนกฮูกสอฤษีสองเก้าเจ็ดศูนย์ อันนี้มาดูราคากันค่ะตามป้ายสคบ รถไมล์แสนนิดๆ รถปี สิบเจ็ด นะคะ พี่ๆค่ะ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะฮอนกฮูกสอฤษีเก้าหกศูนย์สาม สวยนะคะ อันนี้เป็นเบาะ เบาะสามแถวค่ะ สีขาว สีขาวเนี่ย มากี่ทีก็หมด หมดไวมาไปไวมากๆเลย อืม แล้วด้านหลังเนี่ยมีอีกเยอะมากเลยนะคะ สเปครถก็จะคล้ายๆกันจะมี special แล้วก็ออปชั่นแตกต่างกันไปในแต่ละคัน อาจจะไม่เหมือนกันทุกคันนะคะ บางคัน เป็นได้ทั้งเครื่องเสียงใส่จอกลางมา หรือว่าติดเครื่องเสียง Pioneer มา หรือว่ามีออปชันอะไรที่เจ้าของเดิมติดมาให้นะคะ อันนี้ก็แตกต่างกันไป แอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้ววันนี้ก็พาดูคร่าวๆกันประมาณนี้นะคะ รถสต็อกรถของเราเยอะมากเลยค่ะพี่ๆ สนใจแอดไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่ามีสเปคในใจ ราคาประมาณไหนอยากจะให้มิกกี้ research ข้อมูลให้เนี่ย ก็ทัก add ไลน์เข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวมิกกี้ส่งรูปเพิ่มเติมให้ เดี๋ยววันนี้กับสต็อกรถลง สาม นะคะ เฉพาะรถตู้นะ ยี่สิบสามสิบ กว่าคัน ที่พาพี่ๆมาดูคร่าวๆเนี่ยมิกกี้แวนต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะจับไปรีวิวเฉพาะคันให้ เดี๋ยวก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ในช่องของมิกกี้แวนให้หน่อยเพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ การอัปเดตรถตู้คันต่อๆไปที่เอามารีวิวเฉพาะเจาะจงนะอ่าเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าจะเอาคลิปอะไร ที่เกี่ยวกับรถตู้มาฝากพี่ๆอีกเนี่ย ฝากนะคะ ติดตามเชนที เดี๋ยวก็เข้ามาคอมเมนต์ติชม สอบถามพูดคุยกันด้านล่างคลิปของมิกกี้ได้นะคะ เดี๋ยวมิกกี้เข้าไปอ่านทุกอันเลย วันนี้ลากันไปก่อนจริงๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆ วันนี้อยู่ที่โกดังสาม เดี๋ยวขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนละกันค่ะ ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ค่ะ พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ